فلا تخشوهم واخشون. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته พี่น้องครับอิสลามสามัญประจำบ้านกลับมาพบกับพี่น้องอีกครั้งหนึ่งนะครับ ประเด็นที่อยากจะพูดคุยกับพี่น้องในวันนี้ก็คือเป็นประเด็นที่เกี่ยวเนื่องกับครอบครัวนะครับ สาเหตุที่อยากพูดคุยกับพี่น้องใน เรื่องนี้นะครับ เนื่องจากว่าไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ยผมได้รับคำปรึกษาจากพี่น้องท่านหนึ่งนะเกี่ยวกับเรื่องของครอบครัวนะคือจริงๆเนี่ยเราก็ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญเรื่องการแก้ปัญหาสภาพสังคมในครอบโดยเฉพาะเรื่องของครอบครัวเนี่ยเนื่องจากบางทีเนี่ย ในความคิดของผมเนี่ยบางที เรามองว่า เรื่องของครอบครัวเนี่ยมันจะต้องแก้จากปัญหาคนในครอบครัวเป็นหลัก เพราะว่าคนที่อยู่ใกล้ชิดกันก็คือสามีภรรยาเนี่ยจะต้องร่วมกันแก้ปัญหานั้นๆ บางทีคนนอกไปเนี่ยสมมติว่าได้รับข้อมูลจากทางภรรยา อาจจะเป็นข้อมูลที่บอกว่าเป็นข้อมูลด้านเดียว หรือว่าเป็นความจริงครึ่งเดียวที่เขาเล่าให้เราฟังเนี่ยหรือว่าถ้าเราได้รับจากสามีก็เป็นความจริงเพียงเสี้ยวเดียวที่เขาเล่าให้เราฟังนะเขาก็คงจะไม่เล่าว่าตัวเขาเองเนี่ยบกพร่องแบบนี้แบบนี้นะ ทีนี้ ในส่วนของ เรื่องของครอบครัวในปัจจุบันเนี่ยผู้หญิงเนี่ยออกมาทำงานนอกบ้าน ผู้ชายก็ออกมาทำงานนอกบ้าน สิ่งที่ตามมาก็คือว่าเวลาที่มีปัญหาความขัดแย้งกันเนี่ยถ้าทั้งสองฝ่ายเนี่ยไม่ประนีประนอมเนี่ยสิ่งที่ตามมาก็คือการหย่าร้างในสังคมเนี่ยและชีวิตของคนเมืองในปัจจุบันนะสถิติการหย่าร้างเนี่ยสูงมากนะครับเมื่อเทียบกับอดีตเนี่ยในอดีตเราอาจจะมองว่าระบบเจ้าขุนมูลนายในอดีตเนี่ยเป็นระบบที่ล้าสมัยคือเรามองไปในอดีตนะ แต่ว่าเรื่องของการหย่าร้างในครอบครัวเนี่ยมันแทบจะไม่เกิดขึ้นเลยนะในอดีตเนี่ยแต่ในปัจจุบันเนี่ยเรื่องนี้มันกลายเป็นปัญหาของสังคมเลยทีเดียวนะ คือครั้งหนึ่งเนี่ยผมมีโอกาสได้ประชุมกับพวกคุณครูนะคือถึงวันสำคัญวันมะวันป่าเนี่ยเขาก็จะให้พาพ่อแม่เนี่ยไปที่โรงเรียนแล้วก็จะให้เด็กเนี่ยเป็นไงครับมาแสดงความรักต่อคุณพ่อคุณแม่เอาดอกไม้มาให้เอามาลัยมาให้แล้วก็ให้เด็กแสดงความรักโอ้โหบรรยากาศก็ชื่นมื่นนะเรียกน้ำตาจากเด็กๆผู้ปกครองได้เลยนะทั้งที่เรื่องการแสดงความกตัญญูกตเวทีต่อคุณพ่อคุณแม่เนี่ยการที่เราจะมอบดอกไม้คุณแม่เนี่ย มันน่าจะทำกันทุกๆวันเลยนะไม่ใช่ทำวันใดวันหนึ่งในรอบปีนะแต่ สิ่งเนี้ย มันก็เป็นสิ่งที่อะไรครับที่มันเกิดขึ้นจริงนะในสังคมแต่ว่ากิจกรรมเหล่านี้ในปัจจุบันแทบจะน้อยมากนะน้อยโรงเรียนที่จะทำสาเหตุที่น้อยโรงเรียนที่จะทำเนื่องจากว่าอะไรครับ หนึ่งก็คือพ่อแม่เนี่ยต้องไปทำงานนะทีนี้มันไม่ใช่วันหยุดนะโรงเรียนก็ทำกิจกรรมในวันที่ทำงานบางคนก็ลางานมาไม่ได้ ประการ2แล้วก็ที่2แล้วก็เป็นสิ่งที่ใหญ่กว่าที่กิจกรรมนี้ต้องเลิกไปเนื่องจากว่าอะไรครับ เด็กบางคนไม่มีพ่อไม่มีแม่คือสมมุติว่าพ่อแม่แยกทางกันอยู่กับคุณพ่อบางคนอยู่กับคุณแม่สมมุติว่าวันพ่อเนี่ยต้องให้ป๋าไปที่โรงเรียนป๋าตัวเองอยู่กับแม่เนี่ยจะติดต่อป๋าก็ยากลำบากก็เป็นไงครับมะก็ไม่อยากจะคุยกับป๋าไม่อยากจะติดต่อแล้วก็ทำให้เด็กเนี่ยไม่อยากจะไปโรงเรียนในวันนั้นเพราะฉะนั้นในวันที่เพื่อนๆเขาร้องไห้แสดงความดีใจที่มะป๋ามาโรงเรียน แล้วเขาได้แสดงความรักต่อคุณพ่อคุณแม่เนี่ยกลับกลายเป็นเด็กอีกกลุ่มหนึ่งเขาร้องไห้เพราะวันนี้มะป๋าของเขาไม่ได้มาโรงเรียนเพราะอะไรครับจะด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่เนี่ย เด็กกลุ่มหนึ่งร้องไห้ด้วยความดีใจแต่เด็กอีกกลุ่มหนึ่งร้องไห้ ด้วยความเสียใจแล้วมันก็เป็นปมด้อยของเด็กๆนะที่เกิดขึ้น ทีนี้ในปัจจุบันเนี่ยเราเข้าสู่ยุคของ 4G เนี่ยสื่อโซเชียลเนี่ยมีเข้ามาเป็นมีอิทธิพลต่อวิถีการดำเนินชีวิตของเรามากนะพี่น้องนึกภาพตัวเองนะรวมถึงผมด้วยนะวันไหนออกมาจากบ้านแล้วไม่ได้หยิบโทรศัพท์ออกมาเนี่ยเหมือนกับชีวิตมันขาดอะไรไปอย่างหนึ่งเนี่ยเรากระวนกระวายอยากที่จะกลับบ้านอยากที่จะไปอยู่หน้าจอโทรศัพท์ของเรานะ ทีนี้มันมาพร้อมกับความเจริญเหล่านี้สิ่งที่ตามมาคืออะไรครับการติดต่อการสื่อสารระหว่างชายกับหญิงเนี่ยโดยเฉพาะ กับคนที่ เป็นคนแปลกหน้าสำหรับเราเนี่ยเป็นไงครับมันเป็นเรื่องที่ ทำได้ง่ายเลยนะเหมือนกับที่เป็นข่าวคึกโครมมีผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยรู้จักกับผู้หญิงเนี่ยหลงรักกันทางสื่อโซเชียลโดยที่ไม่เคยเจอหน้ากันเลยนะโอนเงินไปให้ผู้หญิงเนี่ย หลายล้านนะแต่สิ่งที่ตามมาก็คืออะไรครับ หน้าตัวจริงกับ สิ่งที่เห็นเนี่ยเขาบอกว่าไม่ตรงปกนะก็คือว่าไม่ใช่รูปจริงที่คนนี้รู้จักนะแล้วมันก็นำมาซึ่งความเสียหายทีนี้ในส่วนของครอบครัวเนี่ยสาเหตุหลักเลยนะอาจจะเรียกว่าสาเหตุหลักในปัจจุบันที่ทำให้ คู่สามีภรรยาต้องแยกจากกันก็มีผลมาจากอันนี้เลยนะพี่น้องโทรศัพท์มือถือเนี่ยเพราะอะไรครับในขณะที่อยู่บ้านกับเราเนี่ย สามีของเราหรือภรรยาของเรากลับไปแชทคุยกับคนอื่นจีบกันเวลาอีกฝ่ายหนึ่งมาเห็นข้อความเป็นไงครับ ก็กลายเป็น สิ่งที่ตามมาก็คือเรื่องของการหย่าร้าง ทีนี้ ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยได้กล่าวว่าอิซาซอลลัตอิลาซอลลัติลมารอะตุคอมซาฮาวะซอมัชชะรอฮาวะฮาฟิซอตฟัจญะฮาวะอะตออัซซาวญะฮากีลาลาฮาอุดคุลินจันนะตะ มินอายีอับวาบินจันนะชิติ เมื่อสตรีคนหนึ่งคนใดเนี่ยเขาได้ละหมาด5เวลานะครับแล้วเขาก็ถือศีลอดในเดือนรอมฎอนและที่สำคัญตรงนี้นะที่อยากจะเน้นก็คือวะฮาฟิซอตฟัรญะฮานางได้รักษาอวัยวะเพศของนางก็คือไม่ไปทำซีนาไม่ไปผิดประเวณีกับคนอื่นนะว่าอาตออัซซาวญะฮาและที่สำคัญก็คือนางจะต้องเชื่อฟังสามีของนางกีละลาฮาอุดคูลินจันนะ จงเข้าสวรรค์นะมีเสียงหนึ่งนะแต่เชื้อเชิญนางหรือว่ากล่าวกับนางว่าจงเข้าสวรรค์ทางมินอายี อับวาบินจันนะชิตีนะครับจงเข้าสวรรค์ประตูหนึ่งประตูใดก็ได้ที่เธอต้องการที่เธอปรารถนาตรงนี้เป็นสิ่งที่สำคัญก็คือว่าอะไรครับเวลาที่ไปแชทไปพูดคุยกัน จนเกิดความสนิทสนมเนี่ยท้ายที่สุดผู้หญิงก็ยอมที่จะมีอะไรกับผู้ชายซึ่งเป็นคนแปลกหน้านะครับ สิ่งที่ตามมาคืออะไรครับมันก็นำมาซึ่งปัญหาการหย่าร้างเมื่อถูกจับได้ว่าเธอเนี่ยเหมือนกับคิดนอกใจทั้งๆที่อาจบางทีอาจจะยังไม่ได้ไปถึงขั้นที่จะไปทำซีนากันก็ตามเนี่ยแต่เวลาที่สามีมาอ่านข้อความที่เธอแชทคุยกับคนอื่นเนี่ยมันก็กลายเป็นความหึงหวงและที่สำคัญก็คือมันนำมาสู่การหย่าร้าง ทีนี้หน้าที่หลักเนี่ยพี่น้องครับเวลาที่เราตกลงปรงใจจะนิกะห์กับใครแล้วเนี่ยสิ่งที่ตามมาก็คืออะไรครับบทบาทหน้าที่ของวลีนะคนที่เป็นผู้ปกครองเนี่ยถูกเปลี่ยนนะครับถูกส่งต่อจากคุณพ่อเนี่ยไปยังสามีของเธอนะครับเพราะฉะนั้นหน้าที่หลักนะครับจากหะดีษนี้ที่เธอจำเป็นจะต้องทำเลยก็คืออะไรครับว่าอาตออัสซาวญะฮาเธอจะต้องตออะเธอจะต้องเชื่อฟังสามีของเธอนะ ทีนี้มันมีคำหนึ่งในกลุ่มเพื่อนๆเนี่ยที่จะชอบล้อกันนะเขาบอกว่าเวลาแต่งงานเนี่ยพี่น้องเราอยากจะได้ภรรยาสักคนแต่เวลาแต่งเสร็จกลับกลายเป็นอะไรครับเราได้มะเพิ่มอีกคนหนึ่งแต่เนี่ยมันเป็นคำหยอกล้อที่ผู้ชายคุยกันนะเหมือนกับอะไรครับ สิ่งหนึ่งเนี่ย ที่มันแฝงในคำคำนี้ก็คืออะไรครับกลับกลายเป็นว่า ภรรยาเนี่ยมีอำนาจเหนือสามีซึ่งวิธีการแบบนี้ซึ่งเรื่องแบบนี้มันเป็นสิ่งที่ถูกตำหนิในทัศนะของอิสลามนะเพราะฉะนั้นผู้หญิงเนี่ยอาจจะแสดงบทบาทของเธอได้นะครับในบ้านนะครับในเรื่องการจัดการ เรื่องความสะอาดภายในบ้านเรื่องของการอบรมสั่งสอนคุณธรรมจริยธรรมให้กับลูกนะแต่บทบาทที่เป็นบทบาทนอกบ้านนะครับผู้หญิงจะต้องให้สิทธิ์แล้วก็ให้ความไว้วางใจสามีของเธอนะครับว่าอะไรครับ มอบอำนาจการตัดสินใจเลยทีนี้เวลาแต่งงานกันเนี่ยเรื่องของการที่ภรรยามักจะจู้จี้ขี้บ่นอันนี้ผมว่าเป็นเรื่องปกตินะมีครั้งหนึ่งนะมีซอฮาบะห์ท่านหนึ่งเนี่ยไปหาท่านอุมัรจะไปปรึกษาเรื่องนี้นะก็คือเรื่องที่ว่าภรรยาเนี่ยชอบบ่นนะแต่วันนั้นไปเนี่ย คืออาหรับเนี่ยถ้าเป็นกลางวันก็จะไม่ค่อยไปมาหาสู่กันเนื่องจากว่าอากาศที่มันร้อนจัดนะคือถ้าจะไปก็ต้องมีธุระจริงๆนะ ทีนี้มีซอฮาบะห์ท่านหนึ่งเนี่ยจะไปปรึกษาท่านอุมัรผลปรากฏว่าอะไรครับ อุมัรไปหาท่านอุมัรเนี่ยอุมัรก็กำลังถูกบ่นอยู่พอดีนะภรรยาก็บ่นอะไรเงี้ย ซอฮาบะห์ท่านนี้ก็กลับนะแต่ว่าอุมัรเนี่ยเห็นหลังไวๆก็เรียก มา <coughs> มีปัญหาอะไรจะมาปรึกษานะ ชายคนนี้เขาบอกว่าอะไรครับฉันมาปรึกษาเรื่องเนี้ยที่ภรรยาชอบจู้จี้ขี้บ่นอะไรเงี้ยเหมือนกับรู้สึกรำคาญอะไรเงี้ย แต่มาวันนี้ฉันเจอท่านเนี่ยกำลังประสบปัญหาเดียวกับฉันเลยนะเพราะฉะนั้นฉันไม่ปรึกษาท่านละท่านอุมัรก็พูดให้ฟังนะบอกว่าภรรยาของเราเนี่ยต้อง แบก ตั้งครรภ์แทนเรานะแบกลูกในท้องมาทำหน้าที่ในการให้นมบุตรแล้วก็ยังมีงานบ้านอื่นๆอีกนะฮะจิปาถะเนี่ยทำให้อะไรครับถ้าเธอจะบ่นสักเล็กน้อยเนี่ยก็คงจะไม่มีปัญหาอะไรนะอันนี้ก็คืออะไรครับเรื่องของการรอมชอมการประนีประนอมกันระหว่างสามีกับภรรยาเพราะเวลาที่เราตกลงปรงใจจะมาใช้ชีวิตร่วมกันแล้วเนี่ยพี่น้องครับมันก็ต้องพยายามเรียนรู้ลักษณะนิสัยซึ่งกันและกันนะครับคือเอาง่ายๆถ้าแข็ง ทั้งคู่เนี่ยมันก็ ต้องแตกหักสักวันหนึ่งอะ ในทาง กลับกันนะถ้าอ่อนทั้งคู่เนี่ยชีวิตครอบครัวมันก็คงจะอะไรครับขาดสีสันเพราะฉะนั้นเนี่ยย้อนกลับมาที่หะดีษนี้นะครับมันจะพูดถึงเรื่องของ2หน้าที่นะครับหน้าที่ที่1ก็คือหน้าที่ระหว่างผู้หญิงนะครับกับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหน้าที่แห่งการอิบาดะห์ผู้หญิงจะต้องทำให้สมบูรณ์อีกหน้าที่หนึ่งก็คือหน้าที่ของการเป็นภรรยาที่ดีของสามีตรงเนี้ยเป็นสิ่งที่ ผู้หญิงควรจะต้องตระหนักนะคือในวันเนี้ยอยากจะคุยเกี่ยวกับเรื่องของหน้าที่ของภรรยาก่อนนะเดี๋ยววันหลังมีโอกาสก็จะคุยเกี่ยวกับเรื่องของหน้าที่ของสามีนะครับ มันมีหะดีษอีกที่นะครับที่ท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยสำทับไว้เรื่องนี้นะครับเรื่องของการที่ผู้หญิงจำเป็นจะต้องให้สิทธิ์ในการเคารพเชื่อฟังสามีของเธอเนี่ยที่ท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยได้กล่าวว่าลาตออาตาลิมันลัมยูติอิลละ ไม่เป็นที่อนุญาตให้เชื่อฟังสำหรับผู้ที่ไม่เชื่อฟังอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับก็คือการเชื่อฟังและปฏิบัติตามผู้นำในครอบครัวเนี่ยและก็สังคมเนี่ยเป็นหลักการที่สำคัญในหลักการของอิสลามแล้วครับแล้วก็เงื่อนไขของการที่เราเชื่อฟังและปฏิบัติตามคนหนึ่งคนใดนั้นก็คืออะไรครับผู้นั้นจะต้องไม่เป็นผู้นำที่ฝ่าฝืนต่อคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็ไม่ได้สั่งใช้ให้พวกเราเนี่ยไปทำในสิ่งที่ฝ่าฝืนต่อคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ ทีนี้ในส่วนของการใช้ชีวิตคู่เนี่ยท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยได้เคย กล่าวกับภรรยาของท่านนะครับก็คือพระนางไอชาเนี่ยท่านนบีบอกว่ายาไอชาลาตะกูนีฟาฮิชะตันโอ้ไอชาเอ๋ยเธออย่าเป็นผู้มีนิสัยฟาฮิชาก็คือมีนิสัยหยาบคายหรือว่าทะลึ่งตึงตังนะคือข้อคิดที่ได้จากหะดีษนี้นะครับก็คือท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยต้องการที่จะให้ภรรยาเนี่ยเป็นผู้ที่มีคุณธรรมมีกิริยามารยาทที่งดงามมีศักดิ์และสีสมกับเป็นภรรยาของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับทีนี้ในคำตักเตือนของท่านนบีต่อภรรยาของตัวเองต่อพระนางไอชาเนี่ยตามหลักการศาสนาแล้วเนี่ยมันก็เหมือนกับเป็นคำตักเตือนต่อผู้หญิงทั้งหมดผู้ภรรยาทั้งหมดนะครับที่เธอจะต้องเชื่อฟังสามีแล้วก็จะไม่ทำพฤติกรรมแบบนี้ก็คือไม่ทำพฤติกรรมที่เรียก ที่จากหะดีษนี้ใช้คำว่าฟาฮิชานะครับ แล้วคำว่าฟาฮิชาเนี่ยมันไม่ใช่แค่ ที่บอกว่าลาตะกูนีฟาฮิชาเนี่ยคำว่าฟาฮิชาเนี่ยหมายถึงการกระทำและรวมถึงคำพูดที่เป็นมารยาทที่ไม่ดีด้วยนะครับมารยาทที่เลวด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพวกเราเนี่ย ต้องพยายามนะครับที่จะอะไรครับ ที่จะห่างไกลจากเรื่องนี้นะ ทีนี้หน้าที่ของภรรยาเนี่ยพี่น้องครับท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าวะลาตะซะนูฟีบัยติฮีอิลลาบิอิซนีฮีนะครับ ภรรยาเนี่ยจะต้องไม่อนุญาตให้คนหนึ่งคนใดเข้ามาในบ้านของสามีเว้นแต่ได้รับอนุญาตของสามีก่อนนะครับซึ่งหะดีษนี้บันทึกโดยอิหม่ามบุคอรี พี่น้องครับท่านนบีสำทับว่าอย่าให้ชายอื่นเข้ามาในบ้านจนกว่าสามีจะอนุญาตเนี่ยตรงเนี้ยในปัจจุบันเนี่ยบางที ชายอื่นที่เข้ามาเนี่ยไม่ได้เข้ามา จากทางหน้าบ้านตรงๆนะแต่เข้ามาทางไหนครับเข้ามาทางนี้จากโทรศัพท์มือถือเนี่ยก็คืออะไรครับ ขณะที่นอนอยู่บนเตียงกับสามีเนี่ย ภรรยาก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วก็เป็นไงครับก็พูดคุยกับคนอื่นเนี่ยตรงเนี้ยพี่น้องครับมันเป็นอันตรายมากเลยนะในยุคของสื่อโซเชียลนะและอย่างที่ผมบอกกับพี่น้องเนี่ยในปัจจุบันเนี่ยผู้หญิงเนี่ย สามารถไปทำซีนากับคนอื่นได้นะครับโดยสาเหตุหลักเนี่ยมาจากเรื่องของการแชทเนี่ยคือถ้าเราพูดด้วยคำพูดเนี่ยฉันรักเธอเนี่ยสมมุติเราอยู่ต่อหน้าเราจะพูดกับใครสักคนบางทีเรากระดากปากที่จะพูดนะแต่ภาษาแชทเนี่ยพี่น้อง เราไม่ต้องใส่อารมณ์อะไรเข้าไปเลยนะเพียงแค่เราพิมพ์ไปบางทีเราพูดเล่นๆเนี่ยแต่เวลาคนอ่านเนี่ยเป็นไงครับเขาก็คิดว่าโอ้โหเราพูดเรื่องเนี้ยด้วยใจจริงเลยเพราะฉะนั้นก็เลยทำให้ เราอาจจะใช้คำว่าหลงคารมหลงปลายปากกาของผู้ที่เขียนมาเนี่ย ง่ายดายเลยทีเดียวนะเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงเนี้ยอยากจะเตือนกับพี่น้องนะครับในเรื่องของชีวิตคู่เนี่ยอย่างที่บอกนะมันเป็นทั้งศาสตร์และก็ศิลป์ศาสตร์ก็คือภาคของความรู้ศิลป์ก็คือศิลปะในการครองเรือนเนี่ยที่สามีและภรรยาเนี่ยต้องพยายามเรียนรู้ซึ่งกันและกันที่สำคัญก็คือหลักการของอิสลามเนี่ยพี่น้องมันเป็นวิถีการดำเนินชีวิตด้วยนะครับเพราะฉะนั้นครอบครัวก็จะต้อง ใช้ชีวิตอยู่บนหลักการของอิสลามพยายามปฏิบัติในคำสอนที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสั่งใช้ทิ้งในสิ่งที่เป็นข้อห้ามนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือวันนี้อยากจะเน้นย้ำเรื่องของภรรยาที่จะต้องเชื่อฟังสามีเพราะเราประสบปัญหา สังคมของเราเนี่ยบอบช้ำกับการที่ภรรยาดื้อดึงต่อสามีเนี่ยมาเยอะนะครับแล้วก็มันก็นำมาซึ่งความเสื่อมเสียสามีเองเวลาที่ อยู่ในกลุ่มเพื่อนฝูงออกไปสู่สังคมเนี่ยถ้าถูกล้อว่าเป็นไงครับกลัวภรรยาเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่น่าอับอายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงเนี้ยหลังจากแต่งงานแล้วหน้าที่ถูกโอนหน้าที่การเป็นผู้นำหน้าที่การเป็นผู้ตามเนี่ยถูกโอนไปยังสามีแล้วนะครับจากคุณพ่อเป็นสามีเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะต้องให้สิทธิ์นะครับสามีนะครับในการที่เขาจะคิดตัดสินใจอะไรนะครับและที่สำคัญก็คือเรื่องของการให้เกียรติกันระหว่างสามีกับภรรยานะครับ ภารกิจภายในบ้านเป็นเรื่องของภรรยาส่วนภารกิจนอกบ้านเป็นเรื่องของสามีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ทุกคนทำในสิทธิและหน้าที่นะครับเพราะอะไรครับ เพราะในวันกิยามะห์เราจะต้องถูกสอบสวนในหน้าที่ของเราว่าเราทำหน้าที่ต่างๆเหล่านั้นเนี่ยได้อย่างสมบูรณ์หรือไม่นะครับเพราะฉะนั้นฝากเรื่องนี้ไว้เป็นข้อคิดนะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวะฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
فلا تخشوهم واخشون. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا.